ย้อนอดีตไปในสมัยเมื่อ 32 ปีที่แล้ว กูล้อเล่นอันนั้นนานไป ย้อนอดีตไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตัวของกระผมเคยได้เล่นเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Toll Bridge Simulator สมัยก่อนเกมนี้นั้นมีราคาแพงมากถึง 50 Robux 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 แต่ดูเหมือนตอนนี้เกมนี้เขาเปิดให้เล่นฟรีแล้วหรือเปล่า เมื่อประมาณสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เกมนี้นั้น top off มีคนเล่นเยอะมาก ไอเราก็สงสัยว่านี่เป็นเกมอะไร โอ้ กูเคยอัดไปแล้ว ยินดีด้วยครับสำหรับใครคนไหนที่เคยดูคลิปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว นั่นหมายความว่าคุณกำลังเป็นคนแก่ใกล้ตายเหมือนกับผมนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันนะครับว่าเกมนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วกับเกมนี้ในวันนี้ มันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนกันเชียว
You've got mail.
โอเค โอเค รู้แล้ว Oh my god shut up นี่มัน อะไรวะเนี่ย
You've got mail.
เดี๋ยวนะ เท่าที่ผมจำได้นะครับเมื่อ 5 ปีที่แล้วมันไม่มีแบบที่เก็บเงินตรงนี้หรือเปล่าแป๊บนึงอัปเกรดก่อน อัปเกรดเงิน 25 บาท เรียบร้อย ผมอัปเกรดเป็นเฮ้ย แล้วตรงนี้ของของผมมันหายไปไหนหมดอะผมจำได้ว่าผมมีปั๊มน้ำมัน แล้วผมแม่งมีร้านค้าเป็นของตัวเองเว้ยเขาโละทิ้งหมดเลย Construct Cashier Desk Oh my god upgrade อะไหนขอดูปั๊มน้ำมันหน่อย ปั๊มน้ำมันผมไปถึงไหนแล้ว ไม่มีคนเข้าเลยแย่ละเกมนี้ทิ้งเงินเอาไว้ให้กูอย่างเดียวนะครับ แล้วเขาก็โละทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนั้นเคยสร้างเอาไว้ด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรด ตรงนี้ให้มันสูงๆก่อนนะคุณผู้ชมครับ โอเค ผมจ้างคนงานมาอยู่ตรงนี้แล้ว ดีมากเพื่อน เก็บค่าผ่านทางแพงๆเลยนะ อันนี้เป็นทางด่วนราคาแพงสำหรับเศรษฐีเท่านั้นอัปเกรดเพิ่ม ฉันบอกให้พวกนายเก็บค่าผ่านทางแพงๆ F ชาร์จ แล้วทำไมมึงไม่ยอมชาร์จเนี่ยทำไมมันต้องเป็นกู พวกมึงอะไรเนี่ย ดูกูจะไล่มึงออกนะ เนี่ย เหมือนแบบพวกมึงยืน AFK กันนะแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมตรงนี้เรามีคนหรือเปล่า ไม่มีคนนะครับ เราจะต้องเก็บทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกด้วย เพื่อที่จะเป็นการ maximize เงินสดให้ได้มากที่สุด ฮ่าฮ่าแกน่ะโดนเก็บในราคาแพงสุดๆเลยล่ะเพื่อน เฮ้ยอัปเกรดนี่มีที่กั้นเอาไว้ด้วย ห้ามผ่านนะห้ามผ่านเดี๋ยวกูเป็นคนชาร์จเอง พวกมึงแม่งชักช้า ในคลิปก่อนผมตั้งชื่อคลิปเกมนี้ว่าจำลองการเทพทรูจนเกมไม่เหลือความท้าทาย ในวันนี้กูขอถอนคำพูดนะครับ ผมขอถอนคำพูดเลยหวัดดีคนงานมาคลอฟสโตร์ขอร้องทำงานให้มันดีๆ นะ ก่อนที่กูจะไล่มึงออก มึงยังเลเวล0อยู่เลยมันหมายความว่าไงวะ อัปเกรดแคชเชียร์เหรอ 5,000เนี่ย แพงจังเลย เอาละอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะทำการซื้อของที่มันถูกๆก่อนละกันนะครับ แล้วกูจะอัปเกรดแคชเชียร์ทำไมวะทั้งแบบ 3 คน ของกูมีอยู่แค่หนึ่ง <laughs> แป๊บนึง โอเค อัปเกรดตรงนี้ อัปเกรดตรงนี้ เฮ้ไหนดูปั๊มดี ปั๊ม เอ อัปเกรดปั๊ม มันอัปเกรดไม่ได้เหรอ ผมไม่สามารถใช้งานปั๊มได้ โอ้ มีคนจอดคุณผู้ชม แต่ไม่มีคนเติมน้ำมันให้ หรือว่านี่เป็นปั๊มของฝรั่งเขา ปั๊มฝรั่งคือแบบเขาจะไม่มีคนมาเติมน้ำมันให้นะครับ คุณต้องบริการด้วยตัวเองเว้ย เอ้า โอเค ได้มาแล้ว200ต่อ1คัน อัปเกรด shelf อัปเกรด shelf อัปเกรด shelf ขอร้องขายอย่างอื่นบ้าง ขาย basic good มันมีอะไรแบตเตอรี่เหรอ 3K แบตเตอรี่ เขาขายอะไรอ่ะนี่ผมเสียเงินอัปเกรด shelf ไปเยอะมากนะครับ เรามีลูกค้ามากถึง 2 คน ไม่อย่าเรียกว่าเป็นคนอีกหนึ่งตัวด้วย Oh my god what an idiot คุณผู้ชมผมลงทุนลงแรงนะครับ ไปกับสถานที่นี้ เยอะมาก แต่ลูกค้ากูไม่มี จริง ๆ สิ่งที่ผมควรทำคือมีแคชเชียร์เพียงแค่หนึ่งคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ร้านเราประสบปัญหา ลูกค้าไม่มีเลย Good to pick up some essential on the journey. Wow, really? บ้านในราคา 6,000 เอ้ย รอช้าอยู่ใหญ่อ้าว แกขับรถภาษาอะไรฟะ สร้างบ้านก่อน โอ้ บ้านแบบคาราวานกากาคุณผู้ชมครับ ธุรกิจจะต้องมาก่อน เอ้ยไม่ ผมไม่แคร์ บ้านกูจะต้องมาก่อนนะครับ เรียบร้อย คาราวาน ว้าว นายสร้างบ้านหลังแรกของนายได้แล้ว แต่ว่าบ้านไม่สามารถ generate เงินให้ได้นะ Shut up No ผมอยากมีรถแต่ว่าต้องเสีย 25,000โอเคโอเคโอเค บางทีเราจะต้องเก็บเงินเอาไว้นะครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะเอาไปลงทุนอย่างอื่น <gasps> Oh my god พี่มาคารอฟตัวจริง Jeez dude พี่อัดคลิปอยู่หรือเปล่าครับพี่มาคารอฟครับพี่มาคารอฟมาคารอฟมาคารอฟเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเกมนี้คุณสามารถอัปเกรด shelf level ได้ด้วยเหรอวะ อัปเกรดแล้วเราจะได้อะไร เราน่าจะได้เงินจากการคูณเยอะกว่าเดิม เออ จริงๆก็ถ้าจะอัปเกรดก็แนะนำอัปเกรดทั้งสองอย่างควบคู่อันนี้ไปด้วยนะครับ เอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย มีเรือด้วยอย่างนั้นเหรอ สร้างเรือ กูจะสร้างทำไมวะ เรือกากๆในราคา 2,500 จัดไปเลย
ว้าวนายสร้างเรือลำแรกของนายได้แล้ว
โอ้ มันคล้ายๆกับเก็บเงินตรงทางด่วนนะคุณผู้ชม แต่เราจะเก็บจากนักสกีเอาเว้ยฮ่าฮ่ามึงโดนเก็บเงินแล้ว ธุรกิจกูอะเก็บทุกทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางน้ำเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีทางอากาศ ถ้าเกิดเครื่องบินผ่านร้านกู กูก็จะเก็บเงินเขาด้วยเหมือนกัน ลูกค้าครับได้โปรดเข้ามาในร้านผมเยอะๆ รู้ไหมว่าผมนั้นอัปเกรด shelf ไปเยอะมากเลย และตอนนี้กูกำลังจะล้มละลาย อัปเกรดไปนะครับแต่ลูกค้ามีน้อยมากมันหมายความว่าไงวะ หมายความว่าผมจะต้องอัปเกรดแบบ car park ไหมแบบว่าเฮ้ยเราต้องการ คนเข้ามาจอดในร้านเราเยอะมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ หรืออัปเกรด store ในราคา 75,000แต่ถ้ากูอัปเกรดปุ๊บกูไม่เหลืออะไรเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่ง อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยพวกมึงอ่ะเก็บเงินให้มันได้เยอะๆดิทำอะไรเนี่ยทำอะไร อัปเกรด 5,000 อัปเกรด 4,000 ขอร้อง เวลามันเก็บหนึ่งทีมันได้เงินเยอะไหมคุณผู้ชม ผมอยากจะรู้ว่ามันได้เงินเยอะมากกว่า ไอคนที่มาแบบใช้จ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตไหม เร็ว0 บาท กูจะฆ่ามึง โอเค ไม่เป็นไร ผมอาจจะใจร้อนไปนะครับ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ bug ก็ได้ เอาจริงๆนะ ผมมองว่าเราอาจจะเป็นที่ต้องอัปเกรดนะครับ โรงจอดรถละ อันนี้คือพูดจริง ไหนดูเพื่อนบ้านดิ โอ้โห ทำไมคนเยอะอะแล้วดูบ้านเขาดิ เขามีทุกอย่างแล้ว Best Bridge เหรอ สะพานที่ดีที่สุดแม่เจ้า แล้วอย่างนี้เราจะสู้เขาได้ยังไง ดูดิคนเต็มไปหมดเลย รับไม่ได้ว่ะร้านขายของเขาแบบดูหรูมากคุณผู้ชมครับอัปเกรด buy ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ เฮ้ย นี่คือมึงใหญ่ขึ้นแล้วเหรอเนี่ย หวังว่าที่จอดรถคงจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ไหม เฮ้ย ที่จอดรถไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเหรอ อย่าบอกว่าใหญ่แต่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่คือ ของมีเท่าเดิม ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น คุณผู้ชมครับ กูโดนเกลียน คุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งกูจน ผมจำเป็นที่จะต้องไปกู้จากธนาคารมาเพิ่มนะครับ เงินขนาดใหญ่ที่สามารถตั้งตัวได้500,000เอาละคราวนี้ผมจะทำการอัปเกรดนะครับ parking lot ของเรา นี่ คราวนี้จะมี 2 ช่อง gigantic เยี่ยม โหมีค่าฟรีด้วย 40 เหรียญ เฮ้ยเยี่ยมไปเลย เราสามารถเก็บเงินนะครับ จากไอ้บ้าที่มาจอดรถแถวหน้าบ้านกูได้ หน้าบ้านอะไรล่ะ แถวร้านกูได้ มันจบแล้วเพื่อน มันจบแล้ว เดี๋ยวอัปเกรดตรงเรือตรงนี้ด้วยนะครับ อัปเกรดเรือ เป็นเรือลำใหญ่กว่าเดิม รีดภาษีแพงกว่าเดิม <laughs> คุณผู้ชม เดี๋ยวจะอัปเกรด gas station ตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม Gigantic gas station unlock โอ้240 for fuels อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย การทำงาน อายุน้อยร้อยล้านเป็นยังไงล่ะ หมายถึงรายได้เหรอพี่ เออ นี่ เอ้ย โอ้ว้าว อู้ ผมว่าผมน่าจะหาเงินกับปั๊มน้ำมันว่ะ คือเราช่างแม่งร้านเราก่อนดีไหม คนมันเข้าน้อยไป <laughs> เราโดนแย่งลูกค้า <laughs> โดนตรงนู้นแย่งลูกค้าหมดแล้ว ตรงนี้โอเค แต่ปั๊มเรามันยังขายดีไง หรือว่าบางทีเพียงแค่ maybe เราอาจจะเป็นที่ต้องโฟกัสเฉพาะกับปั๊มของเรา คืองี้ผมยังไม่ยอมแพ้นะครับ <laughs> กับร้านค้าสุดหรูของเรา เดี๋ยวผมจะทำการอัพราคาครับผม ไอ้ตรง shelf พวกนี้ให้มันคูณเยอะๆเอา เพราะเอาจริงๆผมลงทุนลงแรงไปกับอันนี้เยอะมาก Oh no นั่นอะไรนะธุรกิจใหม่เหรอ สร้าง train station เฮ้ย สร้างธุรกิจใหม่ในราคา 350,000ผมสามารถที่จะสร้างให้มันดีกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่ามันแพงมาก <laughs> เงินสร้างแบบ 350,000ก่อนละกัน ได้เงิน150 บาท แม่เจ้า This is โคตรกาก <laughs> This is โคตรกาก ผมต้องทำยังไงต่อ อย่าบอกว่าผมต้องสร้างทางรถไฟด้วย ไม่อย่างนั้นผมจะไม่ได้เงิน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ดีเลย โอเค ทางรถไฟ คุณผู้ชมครับ ผมไม่สามารถสร้างทางรถไฟที่มันเป็นเหล็กได้ งั้นเราสร้างทางรถไฟไม้ไปก่อน นี่เป็นไง เดี๋ยวนะ กูต้องสร้าง end station ด้วย แย่แล้วการลงทุนในครั้งนี้คุณผู้ชมไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ไม่คุ้มค่าเลย E board train let's go เอ้า เฮ้ย กูบอก board train พอผมเข้ารถไฟคันนี้ไปปุ๊บ มันเก่าเกินคุณผู้ชมครับ รถไฟดูดวิญญาณกูไป เฮ้ย ดูนี่ซะก่อน ทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลก เอาจริงมึงเดินมาก็ได้นะ มึงไม่จำเป็นที่ต้องเสียเงินซื้อตั๋วค่ารถไฟกูเลย ไม่ไหวแล้ว jump ahead two step ahead มันจบแล้วเพื่อน เติมเงิน Robux แบบ two step ahead คุณผู้ชมแล้วสุดท้ายกู broke นะครับ หมดตัว เอาละสร้าง station แบบกากๆไปก่อน เรียบร้อย simple train station unlock สิ่งที่ผมหมดเงินไปเป็นล้าน คุณผู้ชมครับ เราน่าจะได้เงินอยู่ 150 บาท ถือว่าไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเลยนี่หว่า แป๊บหนึ่ง no joke คุณผู้ชมผมอยากเห็นเป็นบุญตานะครับ เรารับส่งเที่ยวละเท่าไหร่ Come on dude come on Oh my god ช่างมัน คุณผู้ชมครับ ผมช่างมันละ ผมจะทำการอัปเกรดร้านค้าของผม เป็นแบบ โอ้ เป็นแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยไหม Huge Luxury เลยไหม มีแบบโอ้ ราคา1 ล้านด้วยไม่ไหวไม่ไหว เราเอาแบบ400,000ก่อน โอเคป่ะ เอาแบบ400,000ก่อน พลังแห่งการเติมเงินคุณผู้ชม เอาไม่รู้ ล่ะ โอ้ใหญ่จังเลย วู สามารถเพิ่มของได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเพิ่มของนะครับแล้วกูจะเพิ่มทำไมวะกูลืมไปห้างกูคนเข้าน้อยผมมีเจ้าหน้าที่แคชเชียร์มากถึง8คน แล้วลูกค้าล่ะ มันจบละกิจการกูกำลังจะถูกปิดในเร็วๆนี้เฮ้ยแต่ว่าเราชาร์จลูกค้าหนักมากคุณผู้ชมครับโอ้โห เฮ้ย น่าจะได้อยู่นะถ้าเกิดเราชาร์จลูกค้าแบบหนักๆแบบเนี้ย น่าจะเอาอยู่เพราะว่าลูกค้าคนหนึ่งก็ผมโดนชาร์จทีแบบ 2,000 เหรียญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวทำเงินของเราเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวอัปเกรด gas station นะครับเป็นแบบ gargantuan นี่เลย สุดยอดและกูกำลังจะ broke ในเร็วๆนี้แล้ว ว้าว250 บาท for fuel อย่างนั้นเหรอจริงเหรอ อัปเกรดปุ๊บโล่งเลยไม่มีใครเข้า แม่งเอ้ยทำไมชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้วะ เดี๋ยวอัปเกรดสะพานเพิ่มด้วย สะพานเป็น1 ล้านเลยไม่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 คุณผู้ชม สะพานแบบระดับสุดยอด super highway bridge อันนี้10 ล้านผมไม่ไหวจริงๆนะครับเราเอาไฮเวย์ธรรมดาก่อน นะครับ speed มันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะแถมชาร์จหนักขึ้นด้วยสะพานดีขึ้นนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เก็บเงินกูยังเป็นไอ้งั่งเหมือนเดิมแถมค่าจ้างแพงกว่าเดิมด้วยไหมโอ้ มี3เลนแล้วเหรอโอเคโอเคอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด สุดยอดเลยอย่างงี้อัปเกรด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 ได้เวลาขูดรีดพวกแกแบบหนักๆแล้วเฮ้ยดูดิ3เลนเลยเงินก้อนสุดท้ายนี้ผมต้องใช้ในการปรนเปรอตัวเองว่ะคุณผู้ชมผมไม่ไหวละนะครับไม่ไหวแล้วเอ้ยเอ้ยห้ามมองห้ามมองบ้านคนอื่นคุณผู้ชมจงพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนาะโอ้ว้าวโอ้ my god บ้าน <laughs> สุดหรูไม่โอ้เดี๋ยวราคามันเกินไปราคามันกระโดดอะไรเกินไปวะ บ้านขั้นที่ 25,000 ขั้นต่อไปคือ 700,000 เลยอะเกินไปดิ งั้นอยู่บ้านกระจอกกระจอกไปก่อนก็ได้คุณผู้ชมผมไม่แคร์ไม่จริงๆกูแคร์มาแล้วพร้อมกับรถส่วนตัวของพี่ ทำไมกูต้องเสีย 5,000 ในการ spawn เลยเหรอ เกินไป กด E spawn แป๊บหนึ่งสงสัยต้องเข้าไปอยู่ข้างใน ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราอยู่อย่างพอเพียงนะครับ แล้วนั่นอะไรอ่ะทำไมคนเขาวิ่งมาแบบต่อแถวขึ้นไปข้างบนแล้วผมทำอะไรผิดอ่ะ ใช่สิ่งหนึ่งที่ผมงงนะครับคือเฮ้ย ไม่มีใครขึ้นรถไฟกูเลยเว้ยเหมือนรถไฟนี้แม่งตีตั๋วไปกลับแบบเปล่าๆอ่ะสุดท้ายนี้นี่ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากนะครับและใครก็ผมอยากที่จะล้มละลายแบบกูอย่าลืมที่จะเล่นเกมนี้นะเป็นเกมที่ดีมากแตกต่างจาก5 ปีที่แล้วมากเลย